ไม่ให้มีเรื่องนะเอาแบบคอนเสิร์ตเลยดีกว่า
คอนเสิร์ตแบบไหน
จัดแบบคอนเสิร์ตเอานักร้องหลายๆท่านเอามารวมกัน
อ๋อเอามาเยอะๆเหรอ
เปิดอัลบั้มคอนเสิร์ตหน้าแรก คนที่กรุงธนเอนเตอร์เทนเมนต์ สุดยอดอัครสถานแห่งความบันเทิงครั้งยิ่งใหญ่ ไม่ต้องไปมันถึงลานเพชรเจ็ดสี ไม่ต้องไปสะใจถึงลานโลกดนตรี สุดยอดกันที่นี่ มันกันที่นี่ สะใจกันที่นี่ ดีใจแม่งมีผัวเด็กเหรอ
คอนเสิร์ต
สุดๆกันไปเลยกับไม้พิลมพรตัวจริงครับท่าน
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางาน
ยังไม่สะใจกับไม้พิลมพรติดตามต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆกับนักร้องเสียงคลาสสิกนิกนิรนาม
เบื่อลำน้ำเฮาไปเอาดอยพาจนเพลินใจน้อยแอวดอยแสนเพลินกระไร มีน้ำตกและซุปหน่อไม้มากมายมีทั้งเสือร้องไห้มีทั้งตำสมบักฮู
สมปลาน้อยโอ้โหยังไม่สะใจกับนิกนิรนามต่อเนื่องกันเป็นนักร้องลูกทุ่งสามสมัยพ่อไม้ชายเมืองสิงห์
อย่ามาที่จริงแล้วน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครกำนำเขา อยากเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกตึงเอว
ยังไม่สะใจกับชายเมืองสิงห์ต่อเนื่องกันแบบนักร้องสาวเสียงอสรพิษเย็นจิตพรเทวี
โอ้โหกูเกือบเลยไป
เย็นจิต
ของกูเลยนะนี่
หมอลำเตี๋ย
จากอีสานบ้านนาสู่เมียงกรุงจากแดนทุ่งลุยละ สยภูมิบ้านเดิมที่เคยกันบ่ได้ไหมจากจอดจะขึ้นนอนฟ้าละเมื่อ
ยังไม่สะใจกับเย็นจิตพรเทวีกรุงธนทำอะไรต้องทำให้ยิ่งใหญ่กว่าใครที่อื่นติดตามมาด้วยนักร้องลูกทุ่งหนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ
พี่บังเลยน้อง
สอนเพชรสอนสุพรรณมาในผลงานเพลงฮัลโหล มีประกาศและร้องสิ
ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหน เธอ ฮัลโหล ทำไมไม่รับสาย ฮัลโหล เธอแอบไปหาใคร ฮัลโหล เดี๋ยวจะโทร อีกที
ครับแม่ภูมิใจตื่นเต้นยังไม่สะใจครับสอนเพชรในผลงานเพลงฮัลโหลช่วงนี้ต่อเนื่องไปกับนักร้องสตริงเขาไม่ใช่หนุ่ยไมโครเขาไม่ใช่มอสเขาไม่ใช่นิโครแต่เขาคือโลโซไซตี้
อย่า ไอ้นักร้องรูปหล่อต้องกู ไอ้พวกมึงไอ้หน้ายังอ้นโต้ลุงลำเพลินเสือกเสนอหน้าเข้ามา ถอยไปห่างสตริงต้องกู
นี่โลโซป่ะ
โลโซ
พี่เสกป่ะ
โอ้เส
โอ้ยพี่เสก
เสกโลโซ
เสกสิทธิศักดิ์ สนับสนุนโดยแป้งฝุ่นหอมฮอลลีวูด
อย่าหาน้ำใจ
โอ้หูกูรับไม่ได้อย่ามาร้อง
เสกโลโซ
โอ้ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร
ฟังเสียงเพราะๆแต่หน้าเน่าๆสาชัยผ่านไปกับเสกโลโซติดตามมาด้วยนักร้องที่กำลังฮอตพี่ก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี ผลงานเพลงชุดเก่าๆของก๊อตจักรพันธ์
มอบให้เฮียที่จีบนักร้องแล้วไม่ได้ เห็นปลาเป็นตัวอะไรจึงไม่เคยให้ความสำคัญ เมื่อคิดจะกินดิ่งกันก็เดินเข้ามา เห็นปลาเป็นตัวอะไรอยู่ตรงไหนก็เดินเข้ามา กระซิบข้างๆหูว่าอย่าลืมอะไรนั้น เขาคนนั้นก็ลาว
ก็ลาว
ไม่ได้เป็นคนทงคนไทย กินดิ่งแล้วลูกไปอยากได้มาไลก็มา ปลาคืนนี้ถ้าไม่ได้เอา
ไม่ได้เอา
ชักว่าวไปเลยดีกว่า
มันกว่า
ใจปาชา หำมันหดไปนานแล้ว สงสัยคงไม่ได้เอา
<laughs> ไม่ได้เอาก็หมอนข้างเหมือนเดิมมันสัตว์ใจกันต่อกับนักร้องหุ่นสะโอสะองชายธงทรงพล
ช่างเธอคนงามขอปล่อยตามตาวาสนา เอาพี่ไม่มีปริญญา ว่าตามองหน้าก็มา
ยังไม่สะใจกับชายทรงพลติดตามต่อเนื่องกันไปด้วยบุษบาอธิษฐาน
โอ้โห
ยาแลนเขามาประเภทเล่าต้องกู มึงเบิ่งเสียเขาก็หู้แล้วล่ะ จละจละจละจอนนี่จละจละจละจอนนี่หล่อดีแล้วมีแฟนเลยยัง ลามาลาลิงติงโอยโอตังลาโอยโอตังลา จอนนี่ที่รั สมัครรักใครไม่จริงรักก็จบ
ยังไม่สะใจกับจอนนี่ติดตามมาด้วยนักร้องผู้น่าสงสารเด็กกำพร้าวัดสระแก้วในชุดกระทงหลงทางเขาคือชัยยามิตรชัย
ดีไป
ผลงานเพลงกระทงหลงทางแต่ดนตรีฮัลโหล ร้องได้หาประกาศแล้ว เต้นด้วยเต้นให้เขาด้วย
ฮัลโหลเป็นลางสังหรณ์ฮัลโหล เมื่อตอนวันลอยกระทงฮัลโหล สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งฮัลโหล เหมือนกระทงหลงทาง
โอ้โหมันสะใจกันไปครับกับชายามิตรชัยในผลงานเพลงกระทงหลงทางแต่ดนตรีฮัลโหลต่อเนื่องกันไปด้วยสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยา
อย่า
โอ้โหนี่ใครถีบมึงเข้าไปวะเนี่ย
ก่อน ไม่มีใครถีบเข้ามาด้วยความมั่นใจครับ
หน้ามึงเล้าใจนะ
เร้าใจมากเลย
แต่กูมองเหมือนเล้าไก่เลยนะเนี่ย
ก่อนจะวิ่งเข้ามานักร้องหล่อๆมึงซื้อกระจกมาส่องดูตัวเองก่อน
โอ้โห
ติงนั่งนั่งตังนิ่งนะคะเอิงเอิงเอ้ยพูดจริงๆไม่หลอกก็เพราะรักจึงบอก
ยังไม่สะใจกับลูกสุริยาครับต่อเนื่องกันไปด้วยนักร้องที่ท่านชื่นชอบเพลงดังครั้งอดีตเขาคืออนันต์บุญนาค ในชุดล้างใจครับ พี่เอ
ไม่ยัง
เอเลียน
เห็นเขาสีกันฉันเลยต้องกลั้น ใจ
มีภาพมิวสิกประกอบ
ฟังนั้นจมลึกลงไปตั้งนาน เห็นเขาสี่ขั้นตั้งแต่เมื่อตอนสองยามตีห้าแล้วยังไม่มีวี่แวว
ไม่ออกก็ปวดหัวสิต่อเนื่องไปด้วยราชาเพลงแหลกของประเทศไทยไวยพจน์เพชรสุพรรณ
21 มิถุนาขอระบวชแน่แทนคุณพ่อแม่ ที่เลี้ยงดูมาแฟนเพลงทั้งหมดไว้พ้นออก
ยังไม่สะใจกับไวยพจน์เพชรสุพรรณย้อนรอยถอยหลังกลับมาสตริงอีกเช่นเคยครับเขาคือไอ้หนุ่มผมตั้งโดมปกรณ์ลำมาในผลงานเพลงสะเก็ดข่าว
นุ้ย
นะ
มันออกตอนไหนไอ้โดมอ่ะเพลงสะเก็ดข่าวกูงงอ่ะ
ชุดสองกันแล้วนี่ไงโดมอ่ะ
เราซื้อทั่วแผงไม่มีนี่
เอามึงซื้อแผงไหนอ่ะ
แผงผัก
นี่แผงปลาทู
เหรอ
มีเพลงสะเก็ดข่าว
เลิศ ไม่มีหรอกนุ้ย
ไม่มีได้ไงดนตรีเล่นให้มันด้วย
ว้าว
แล้วทำไมมีอ่ะ
มีไหม
ยังไม่สะใจกับโดมปกรณ์ลำครับต่อเนื่องไปด้วยนักร้องทางช่องเจ็ดสีฮะนักร้องจากกรมประชาสัมพันธ์ที่กำลังสนับสนุนกำลังเชียร์กำลังฮอตอยู่ในขณะนี้นักร้องจากกรมประชาสัมพันธ์มาในผลงานเพลงนาฬิกา
โอ้ยของกูเจอแต่แปลกๆนั่นแหละเว้ย
อะไร
เพลงตลาดไม่มีเลยแม่งมีแต่เพลงตลาด
เนี่ยกำลังติดตลาดเลยโอ้โหนี่ไอ้ที่นี่
เพลงอะไรของมึงนาฬิกานุ้ยมึงบ้าบอเปล่า
สปาร์คนี่เปิดมาเต้นกันให้ลืม
สปาร์กอยู่ที่ไหนอ่ะ
พระประแดงไง
ไม่ไปขี้เกียจข้ามโป๊ะ
เพลงนาฬิกามี
มีเหรอนุ้ย
เอ้ามึงลองร้องสิ
มันดนตรีมันมาไงวะร้องไงวะ
ดนตรีมาดนตรีมา ทศพลหลบไปเลย ยอดรักกลับไปเชียร์ลำวง สอนชัยไปซ่อมรถ
เอาไปด้วย
อะไร
กระเดือกหลุดไปในกระเพาะแล้ว
หลุดไปแล้วไอ้ที่ไม่ใช่ลูกชิ้นคายออกมา มันสะใจต่อเนื่องกันไปกับพิมพาพรสิริเลยครับบรรดาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายหมอลำล้วนๆ
เล่นเขาไม่ยังเล่าของกูบอกเลยไง
เอาให้เรา
พิมพาพรสิริ
ขี้
เข้าเสียงแล้ว
ลูกคอไม่ค่อยดีไป
คิด
คิดมาอุราสำนัก อุราไม่ยอมส่งเงิน ถ้ารู้ข่าวในบวชหนาวเหลือเกินพอรู้ว่าเงินไม่มาถึงมี
พรศักดิ์ส่องแสง
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวเจริญนังซึมมีแฟนแล้วเขาแล้วก็ลืมแล้วก็ยืมร่างกายสาวจันเคยสมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลงสาวจันแล้วนักวันสองต้นแล้วก็เบื่อกระเจ้าในนี้ไปไม่นาน
สมหมายน้อยดวงเจริญ
จดหมายน้ำมันยายอักษรจดหมายน้ำมันยายอักษรถึงมางอนและไม่มีสำคัญโอ้น้องทำไมโอ้น้องทำไมแล้วคิดถึงพี่ไหม
จินตลาภูลาภ
เติมมากับเสือกระบาบนั้นยิงนั่นเลยแล้วอะไรแล้วอะไรไปวัดเลยไม่ได้ใส่เกลือ
ทองมีมาลัย
ด้านด้านซอม ด้านด้านซอมแล้วก็เจอตำรวจแท็กซี่เจ้าเก่ากินเหล้านั่งอยู่ในร้านพัตตาคารแล้วของคนที่เมาตำรวจเรียกหูเรียบร้อยไม่ให้หน่อยแล้วมานั่งฟังลำ
สมพ่อดวงสมพงษ์
จบจะได้ไหมจังน้องงามเป็นทั้งน้องและทั้งน้ำพ่อไปเดินกำบ้านเธอลำมองอายุ
ศักดิ์สยามเพชรชมพู
บ้านอายอยู่เพียงสารคามน้ำไอ้นั้นสักยามจำได้บ่สาว อายนี้ก็ยังเป็นบ่าว อายนี้ก็ยังเป็นบ่าวคิดนอนอายบ่ตาคิดนอนอายบ่นา
เทพพรเพชรอุบล
ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายบายลาก่อน ลาก่อนลาก่อน
ดาวบ้านดอน
ใจจริงจริงนางผู้หญิงยิงก็ไม่สน
ปริศนาวงศิริ
อาจารย์อย่างน้องมีใครจ้องมีความผสม มาหลีแมงบนมาพี่คนบุตรตาย
อังคณาทิมดี
ดูนักดูดันเป็นเราเด่นที่บนนภากินแล้วถึงว่าอัตนาไรก็สาเนี่ยโอ้อังคณาที่เราเพียงกับ
หงทอง ดาวอุดร เอาเหมา
หงทองไม่เคยรักใครน้องจะละจิตใจวันบองหงทองไม่เคยรักใครน้องจะละจิตใจวันบองหงทองอย่ามาไม่มีเสมอไม่เคยลืมเธอเสมอทุกวัน
บานเย็นรักกัน
โอ้เดพี่ชายเอ้ยพี่ชายเอ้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 ยเจ้าผู้นมล้น
ยังไม่สนใจมันกันต่อกับนักร้องจากกรมประชาสัมพันธ์มาในผลงานเพลงนาฬิกา
โอ้ยเลย ยังหลุดมาอีกนาฬิกามึงอะ ฮะ
เราไม่เอาขำแต่เราทึ่ง
กระเดือกกูยังหาไม่เจอเลย
ได้ข่าวว่าร้องเพลงเพราะเอาเพลงญี่ปุ่นสักเพลงได้ไหมพอดีมีเพื่อนผมฮะ
เฮ้ยเองจะนั่งทำไมล่ะ
แรงหมดสิ
แรงไปไหนหมดอ่ะมึงนี่มางานแล้วก็อู้งานทำงานให้เหมือนคนอื่นเขาบ้างดิกระปี้กระเป๋าเลยเนี่ย
เขาเป็นคนสปอร์ตเขาชอบให้คนยืมแรง